และนี่คือสนามบอลลับของพวกเรา เป็นไงบ้างครับ สนามบอลลับของเรา
มันเจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ
เย้ ลองหน่อย จับได้
เออเอาเจ๋งหน่อย
เจ๋งมากครับอ่าเจ๋งจริงนี่
เสียงอะไรดังเนี่ยรู้ว่าเราหูฝาดไปเองมั้งกินต่อดีกว่า
พวกนายว่าเราขาดอะไรไปปะ
แล้วเพื่อนๆนะครับคิดว่าเราขาดอะไรบ้าง อ๋อ เสื้อบอล งั้นเดี๋ยวพวกผมขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
เลย เฮ้ยนี่ไง เอ้า แล้วเราจะแบ่งทีมกันไงเนี่ย
เอ้าก็ตามสีเสื้อไง
เออ เออเออไม่ต้องถามรู้แล้วรู้แล้วไปดิ